สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานี วันนี้เรามาปิดดีลขายฝากมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ เรารับขายฝากอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านบาท ทรัพย์สินมูลค่าขนาดนี้นะคะ ต้องมีการตรวจสอบนะคะ แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างมืออาชีพ วันนี้เราจะมาคุยกับนักลงทุนกันค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกลงทุนผ่านเรา ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้าว นักลงทุนของเราวันนี้นะคะ ทรัพย์ของเราวันนี้มูลค่าสูงมากเลย เพราะเหตุใดพี่ก้าวถึงเลือกลงทุนในทรัพย์นี้คะ
อย่างแรกเลยคือทรัพย์สวยและพี่ก็ได้เข้าไปชมทรัพย์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
และทาง Loandd ก็เลือกทรัพย์และคัดสรรทรัพย์และประเมินมูลค่าให้พี่แบบได้อย่างชัดเจนค่ะและมีทีมประเมินแบบน่าเชื่อถือค่ะ
เหตุใดพี่ก้าวถึงเลือกลงทุนกับเราแทนที่จะเลือกลงทุนเองคะ
เอ่อเพราะพี่ไม่ต้องมานั่งคัดงานเองไม่ต้องมานั่งดูงานคือแบบคือข้ามขั้นตอนทุกอย่างไปได้เลยเพราะพี่ไว้ใจทาง Loandd ให้เป็นคนดูแลให้ค่ะ
ค่ะ พี่ก้าวคะผลตอบแทนจากการลงทุนในทรัพย์ขายฝากตัวนี้ พี่ก้าวมองว่าคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่ามากเลยค่ะอ่าเพราะว่าเราเอ่อปล่อยให้เงินมาทำงานคือแบบเราไม่ต้องมานั่งคัดมานั่งทำอะไรเลยคือให้
ค่ะ
Loandd ดูแลให้หมดทุกอย่าง
ค่ะเราได้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะพี่ก้าวมีอะไรจะฝากถึงนักลงทุนที่อยากจะเลือกลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเงินต้นยังอยู่แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่น่าสนใจยังไงดีคะมีคำแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
ก็เอ่อแนะแนะนำนะคนที่แบบเอ่อต้องการจะลงทุนแล้วก็ได้ดอกเบี้ยตอบแทนแบบเอ่อกำไรแบบคุ้มค่านะแล้วก็ไว้ใจคือไว้ใจเรื่องเอกสารเรื่องกฎหมายอะไรทุกอย่างได้เลยทาง Loandd แนะนำทางนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับเจ้าของทรัพย์ที่ต้องการหาวงเงินในการลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจนะคะที่ต้องการนำทรัพย์มาลงทุนในการจำนองขายฝากทางพี่ก้าวมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ก็เอ่อแนะนำถ้าเกิดเจ้าของทรัพย์ต้องการเงินทุนหมุนเวียนก็แนะนำมาได้เลยที่ Loandd จำนองขายฝากคือทางนี้เอกสารเขาชัดเจนและทำถูกต้องตามกฎหมายที่กรมที่ดินค่ะและมีนโยบายไม่ยึดทรัพย์คุณสะคุณไว้ใจได้เลยว่าทางนี้ไม่ยึดทรัพย์อ่าคุณสามารถไถ่ถอนได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการต้องการเงินทุนแล้วเราก็ไม่มีความเสี่ยงเพราะว่าทรัพย์เราก็ไม่ถูกยึดด้วยนะคะได้เงินทุนไปต่อยอดธุรกิจด้วยค่ะถือว่าดีมากๆเลยค่ะค่ะขอบคุณพี่ก้าวนะคะที่เลือกลงทุนกับทาง Loandd ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่ต้องการที่จะนำเงินมาลงทุนในธุรกิจจำนองขายฝากโดยที่มีเงินต้นยังอยู่ผลตอบแทนคุ้มค่าหรือสำหรับเจ้าของทรัพย์ที่ต้องการหาเงินต่อยอดธุรกิจโดยการนำทรัพย์มาขายฝากหรือจำนองนะคะสามารถติดต่อผ่านเราได้ค่ะที่ช่องทาง Loandd ค่ะรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ